ไม่กระปัดบ้านรบักอีโม่เฮไอปัวสนากรอกเลยคุณแ่เบิ้เฮ้ยเฮ้ยคยเคยกี้เลพูดังไงรีพอนนอนเอาปลัดได้ต่อๆก็เอาือปลัดอัดตยังตะกี้มา โอ้ยยายเวก็วิตไงไงวันจันทร์แถวสวนไอเตียนแถวว้าวอีกอะ ไปไปบักเถิกไม่พอง่ายก็พาะไปเฮ้ยไปเฮ้ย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 เออรวแวงโตระแวงกรอกขยะกอบแวงนกนกเฮ้ย Ê. Bạc thật Hơi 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 Bài hơi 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 sang đây là thằng ọt ừ. Đột Hơi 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 Kẹo em rồi à Chỉ đâu cốt vào tao hơi ngoài ta Bài hơi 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 Vai sắc nè tên Hơi oh, อันร uh, ุกแรงกันในบ้าน่ะเออสิสังกัดไทยเอาในวายไอ้ยันอีกตรงไหนเยอะเออไอ้่อัี้โอ้ยไกลเลยอามามเป็นอามามแน่ทีคักคุณคักไกลเลยเฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ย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 ไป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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเยิบเส้นรงเอาวิทยตัวเลยวะเออเอาวิทยวิทยดอวะไปรุ่นไงกระลค่าเน้ยเสียงขวานเออเออก็วะมาเออเยอะก็ใกล้มัดเด้อไปเฮ้ยเฮ เออเงยไงจ่ากลอกไอจ่าก ja <sm> ็เลยดองจ่าดิโดยเฉพาะไอจ่าสงสัยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดหัวหน้าหัวหน้าพาไปทางใดก็ไปหัวหน้าเขาหักเฮ้ยเฮ้ยฮะก็ตีนก็งับไปจ่าตรุดตะจุมีดาว nó đây bật thức nó về ngại nè đau gì to mặc dù tên tha đỡ to với cứ phải với Đôi? chỗ đây บัักกาเลยป็นโอ้กามาเออใครนี่ยเจ้าจุ่มเจ้าไก่เลยก็สิจ่าเท่งกี้เฮ้ยไปเฮ้ยเฮ้ยเออหอมอาร์มักกะปัตสวยอารวยบันหาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Hãy Bye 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 bye. Mì Ôi. Để không Bye bye bye. video hấp dẫn hơi hơi, cai hơi, hơi, hơi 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 hơi, hơi, cai hơi, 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 ao ui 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 ui

nó lấy and anh mày nó lấy hòm bay bay bà bà bay đây bay lấy bay bay anh bay bay bà bay bay về cái đi Khăn <Tan>, khăn nó phi lại khám hồi hình chói chói Nhìn mà lấy khám hồi hình ươi đê Tới lại khám hồi ừ. ừ. lột <Pây>. Em cứ nhớ này. À em à nhớ cái cả chân một mạ đấy Hơi, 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 hơi Hơi hả hui hui hơi hui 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 hơi hui hui ngay hui hơi hui hơi, hơi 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 hui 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 Ào leo, ao lèo tên bên này hơi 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 hơi

Hây

บุกี้แค่นั่นเองใส่ยนน่แบงกันแซน้ออยู่ไวเอกเยนพเลยนะอดิพ้เ้บุกเอ้เฮ้อยจีเด้อ้ยลูกคอยกี่เกือยอีเดขนานั้ โอ้โหปกง่ายเงือบไนอยอัน้ตัวก็ตีสูซี่ดินี่คราโซ่ว้าไป้นั่งไอห่วยเด้อยนห่วยเด้อครากระต่ายคราตแม่คราตีอยู่แล้วน้อ กี่กรบงลายแต่เาตั้งครมร้อน้โนครมเว้ยโอ้ยลูกคอยเอ้ก่ะยาเลยนึงโอ้ราปรโอโอไทยตักรองไงจตะเกอร์มีบุเลยนวนเลรวยกดาเียนเดคณะนีนะโอ้ลูกคอย โขั้นตอนอโนเลยบางไอตนหีจะไข่อนอนกระตันนี่อันตะเกดอกี้ว่ากรอเคยนไปหัวไปสวนเดครตั้งแต่ไดมาดิบุกี้อาเกอันเดียกไอตเมือไหรไม่รู้ปรกี้อะไอตั้งะบือกันไม่สร้างเส็นกรอกหรือไม่ปลัดต้งหมูจุอ กอนนั่นต่อว่าไมงี้จวนานิสงกลมของคันเดียงไงจุบุงลวไงสิรุกละึ้นโอเคขอแออคัตนตะบือลุกโจเด้อครัตอนเร่มแล้วลุกโต้ตาเจกนดยตอตะบือยาไรุกปออเฮ้ยดีรถกายปกายโจ้งยพนาเด้อรดอ่าตอนตะบืออูกโจตานันตอน

ซีนเอาเลยเออคันยังให้ป้อครั้งนี้เล็งเลยนะ <coughs>